แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราก็จะมาแจก skin อีกเช่นเคยนะ ผมก็แจก skin มาหลาย อี พี แล้วแหละนะ ไม่ใช่ดิ อี พี เออรีบทำไปทั่ว ก็ skin นี้มันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ ตอนนั้น แล้วก็มี skin อีก skin หนึ่งนะครับ ที่มันเป็นของแท้เลยแหละ มันเป็น skin หลุดมานะครับ ที่มันมีแหวนตรงนี้แหละแต่คนรู้ไม่รู้ก็ช่างแหละแต่ผมจะพูดนะ ก็คือแบบเออ skin นั้นผมลงแล้วผมหลุดอ่ะคนดู มีใครลงในมือถือแล้วหลุดบ้าง ผมหลุดไง ผมก็เลยว่าอ่ะผมจะโม skin เออต่อจากคนอื่นแล้วกัน ผมเอา skin ใน boxing มาโมต่อนะครับ มาโมต่อมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าเท่ไหม เนี่ย รองเท้าสีขาว skin นี้ก็ไม่ค่อยสวยมาก ที่ผมบอกว่าผมจะมาแจกใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็มาแจกแล้วนะ ยอดคนดูเท่าไหร่แล้วก็ไม่ยังไม่รู้นะ ตอนนี้มันได้ไปดูเลย เดี๋ยวคนดูเขาแบบรอนานนะครับ แต่ก็รอตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งนะ ก็ก่อนจะไปเราแว้นซะหน่อย คือโอ้โอ้ ตก ไม่เป็นไร ซึ่ง skin ก็ อย่างที่เห็นแล้วครับ มันไม่ค่อยสวยมาก นะ ไม่ได้ขับรถมาเลยขับรถโชว์ซะหน่อย เหี้ยเหี้ยวัยรุ่น วัยรุ่นเลื้อนยิงกูอะ เนี่ยเซิร์ฟเนี้ยโคตรเลื้อนเลย เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ อุ้ย ไปละ เฮ้ยมันยิงกูจะตายแล้ว เอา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 ไฟ เออ เออตายแล้วครับคนดู